จ้ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เจ๊ตู่ได้มาอยู่วัดอิหยังก่อนล่ะ
ป่าโนนสวรรค์
วัดป่าโนนสวรรค์ค่ะพี่น้องจ้ะ อยู่แถวร้อยเอ็ด เลยเสลภูมิมาประมาณจัก 10 กว่าโลนี่ล่ะ มื้อนี้ได้เดินทางมาตามความฝันของป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ นี่ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ แล้วนอนตื่นขึ้นแล้วเว้าความฝันสู่เจ๊ตู่ฟังว่าฝันว่าได้ไปวัดเปรตว่าซั่น ก็บ่รู้ว่าวัดเปรตทางใดเนาะจ้ะ เจ๊ตู่ก็บ่ได้ว่าสิพามานี่ดอก เจ๊ตู่ว่าสิพาเพิ่นไปหาแม่ตะเคียน บัดนี้เล่าว่าอยู่ดีๆ แม่จารย์โก้เพิ่นเลยไปชวนมานี่ว่าซั่นว่า มาฮอดนี่ปุ๊บเพิ่นละขนคิงลุก แต่ว่าก่อนที่สิเข้าไปตามเบิ่งทางใน เฮาก็มาหาคุณพ่อลาวก่อน คุณพ่อลาวอยู่นี่ พ่อหวัดดีค่ะ พ่อ โทษเด้อค่ะ คุณพ่อชื่อว่าจั่งใดค่ะ
คุณพ่อไสว
คุณพ่อไสว
แม่น
คุณพ่อไสวอยู่ประจำอยู่วัดนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น อยู่ประจำอยู่มาหลายปีแล้ว
วัดนี่ชื่อวัดหยังก่อพ่อ
วัดป่าโนนสวรรค์ บ้านเทิดไทย ยางดอ
โอ้ วัดป่าโนนสวรรค์ บ้านเทิดไทย ยางหล่อ
แม่น อำเภอทุ่งเขาหลวง
อำเภอทุ่งเขาหลวง
จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะ
อยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ใดอยากมาสามารถมาได้เนาะพ่อเนาะ
มาท่องเที่ยวได้
คือได้ข่าวว่าคุณได้นั่งอยู่ได้ยินพ่อว่าเขาเจ้าสิมาแก้บน เขาเจ้ามาบนอีหยังไว้ก็พ่อ
เขาเจ้า พวกเขาเจ้ามากับหลวงปู่บนไว้ เขาเจ้าก็ไปหาอยู่หากินร่ำรวยมาก มาทาสีนะพญานาคให้นะ นั่นเขาเจ้า
ทาสีพญานาค แล้วได้ยินพ่อว่าเลขวัด เลขวัดนี่หมาย เลขวัดอีหยัง
บอกกันฟังว่าวัดนี่วัด เลขวัด เลข 1551 นี่ล่ะ
เลข 51
แม่น เลขวัด แม่น เลขที่ของวัด
เลขที่ของวัด 51 เด้อพี่น้องเด้อ จ้า เอาสวัสดีพี่จอยค่ะ พี่จอย เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้นั่น
แล้วเขาเจ้าก็พอเฮ็ดตัวนี้เสร็จแล้ว เพิ่นก็บวงสรวงอีกว่า อันผู้ข้าไปทำมาหากินถูกเลขถูกหวยสิมาทาพระมังกรให้ เขาเจ้าก็ถืกอีก สมความเขาเจ้ามุ่งปรารถนาไว้
เพิ่นก็สิดลใจให้ป๊อบได้มาพ้อมาพบอีหลีหั่นล่ะ
เขาเจ้าก็เลยมาทามังกรให้
บัดนี้งวดนี้เพิ่นได้โตใดล่ะพ่อ
บ่จักนำเพิ่นล่ะ บ่ เขาเจ้าก็บ่ได้อยู่แถวเฮา
แล้วพ่อคิดจั่งใดจั่งค่อยเอารูปปู่ให้ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์
ลาวก็ว่าอยากเห็นเพิ่นก็เลยให้รูปเบิ่ง คันบ่อยากได้ก็เลยเอาให้ มอบให้เป็นของขวัญ
เอาบัดนี้
มาเที่ยว
ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์นี่ ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าฝันว่าจั่งใดเกาะ เจ้าจั่งค่อยได้มาว่าฝันที่เป็นจริง
มื้อคืนฝันว่านี่ล่ะ ได้มาหม่องนี้ล่ะ ได้มาหม่องนี้เลย แล้วบัดนี้ ว่าข้างในนั่น ในความฝันนั่น สูงกว่านี้ ใหญ่กว่านี้ ว่าข้างเทิงนี่ มีพระองค์หนึ่งยืนอยู่ ว่าข้างเทิงมีพระองค์หนึ่งยืนอยู่ แล้วบัดนี้หมู่ลูกเอารถคันนี้ล่ะมาจอด ว่าพากันลงไปแม่ใหญ่สองแม่ใหญ่นี่เลยย่างเข้าไปหนูพันยืนอยู่จั่งใดเพิ่นเลยเอิ้นควักหนูขึ้นไปข้างเทิงหนูเลยขึ้นไปหาเพิ่นหาพระองค์ที่พ่อใหญ่เอาให้หนูนี่ล่ะ
เอาขอเบิ่งขอเบิ่งนะจ้ะคือได้ข่าวว่าเพิ่นเสียแล้วบ่พ่อ
แม่มรณภาพแต่ปี 63
นี่ค่ะ
อืม
มาฌาปนกิจ65ปลายปี65
อืม
แล้วพีคที่สุดคือนั่งอยู่นี่จอดตอนจอดรถเอะใจอยู่ว่าเพิ่นประชุมเพลิงผู้ใดเอะใจบ่คักแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นฮ้องก็ประชุมเพลิงไป
มันเหลือมีแผ่นเดียวที่เพิ่นมอบให้ก็เลยเห็นนี่ล่ะอย่างนี้ก็เลย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่ะสาธุสาธุ
ยังว่าเพิ่นว่าเพิ่นในความฝันนั่นเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อสิเอาอิหยังให้เด้อน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะลูกมานั่งอยู่นี่กว่าลูกสิน้ำตาแตกลูกก็ว่า
ป๊อ
พ่อถือมา
ป๊อปอายไห้แล้วพี่น้อง
พ่อถือมาแล้วพ่อก็ว่าเอาอีหล่าพ่อให้พ่อก็ว่าจั่งซี้ลูกก็สิเก็บไว้ถ้าบูชาเพิ่นต่อไปล่ะเพิ่นก็สินั่นอยู่
ป๊อปอายไห้แล้วพี่น้อง <laughs> ไห้แล้วดีใจว่าฝันเห็นพระองค์นี้เมื่อคืนนี่แล้วก็ฝันเห็นเปรตเห็นหยังหลายๆแต่ก็ยังบ่ทันได้เข้าไปดอก
ก็ไปเบิ่ง
ไห้แล้ว
เปรตเพิ่นก็บ่เฮ็ดอิหยังเด้เพิ่นก็ยืนคุ้มเพิ่นยืนคุ้มไว้เบิดเลยบริเวณนี้เพิ่นคุ้มไว้เบิดเลย
คือ เจ๊ตู่จะเว้าสู่ฟังเด้อว่าป๊อปอายนี่ แกจะเป็นคนเที่ยวไปนรกดูที่สุด
เอาอีหลีตา
<laughs> ไปนรกไปดูไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับไปส่งคนตายกับพอง
ว่าจริง ส่วนหาลางเที่ยป๊อบคิดว่าป๊อบสิบ่กลับมาพู้นเด้
ในความฝันพี่น้อง
เออ
ฉันหาลางเที่ยบอกผัวไว้ว่าเออเที่ยตาย <laughs> เบิ่งดีๆนะเด้อ
เราสิเป็นคนแบบว่าฝันแบบนั้นเลย เพิ่นมีหม่องขอโชคบ่พ่ออยู่นี่
เขาก็ไปบนไปหยังไว้กับหลวงปู่นั่นล่ะ
ติโออยู่หม่องใดล่ะพ่อ
อยู่หอนั่นก็หอหลวงปู่ท่านใจอยู่สองตายายนั่งอยู่นะ
โอ้หอหลวงปู่ท่านใจก็มี
แม่นมีอยู่หั่นล่ะ
เอาพี่น้อง FC เอาขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อพาพี่น้องเพิ่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นย่างเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
นี่จ้าก็มาอุดหนุนคุณตา
แม่นหยัง <laughs> พี่น้องแล้วเบิ่งป๊อปอายไห้แล้วพี่น้อง ไห้แล้ว ไห้เฮ็ดหยัง <laughs> ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ไห้วือเลยพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็สัมผัสได้กับไปเกี่ยวกับพวกหมู่นี้ เพิ่นสัมผัสได้
ให้สะออนว่าเพิ่นคือโดนจิตโดนใจให้ได้มาหาเพิ่นคักแต่บ่เคยรู้มาก่อนเลยเดะว่าหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใด แล้วเพิ่นก็บอกในความฝันว่าเพิ่นมีแนวสิให้พ่อใหญ่ก็ถือแท้แลแท้แลไปเอารูปเพิ่นไปให้
ฝันที่เป็นจริงคักเนาะ เอาในรูปเพิ่นเอามาเบิ่งดูหาเทียมมีตัวเลขตัวเบอร์ลืมสังเกตตัว หาเทียมมีตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งซอยกันเด้อ อุ้ยมีอีหลีตัวพี่น้องเอาใจล่ะ โอ้บ่มี บ่มีตัวเลข
สิเลขวัดเพิ่นก็ 15
เลขวัดเพิ่น 15 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมีแนวให้ พอดีป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ลงรถมาปุ๊บ พ่อใหญ่ลาวก็ถือรูปใบนี้มาให้เลย เอามาให้ป๊อปอาย คนหลายๆ บ่ให้ ให้ผู้อื่น ให้แต่ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ผู้เดียว
มันก็ตรงเกิน
ลาวฝัน ลาวเว้าสู่เจ๊ตู่ฟังตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้วว่า ฝันเห็นวัดที่ว่ามีเปรตมีหยัง เจ๊ตู่ก็บ่รู้ดอก เจ๊ตู่ก็ว่าบ่รู้จักแล้วว่าวัดอีหยังจั่งใดจั่งซี้นะ อันนี้คือสิแม่นขึ้นไปข้างเทิงเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง พาย่างเบิ่งก่อน
เดี๋ยวเราสิขึ้นไปนำกันค่ะ ตอนนี้คือไห้บ่ไหวแล้ว
ป๊าด ขึ้นไปได้อยู่ว่าซั่นนี่ ทางขึ้นพี่น้อง ขึ้นไปชมข้างเทิงก็ได้ว่าซั่น
เอารูปเด้
ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ตู่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจ๊ตู่สิพาย่างขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง ฝันที่เป็นจริง ปู่เพิ่นบอกว่า ปู่เพิ่นบอกป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ว่า ให้มาเด้อ สิมีแนวให้ว่าซั่น นางมาแล้ว บัดทีนี้พอดีกับพ่อใหญ่ที่เพิ่นเฝ้าอยู่นี่ เพิ่นถือมาให้เลยแหมพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง อลังการมาก สาธุ สาธุเด้อปู่เด้อ
เป็นพระหลักเพิ่น
สาธุ จั่งมาไหว้เพิ่น เอา
ไหว้แล้ว ไหว้แล้ว
ไหว้แล้ว ไป พาเพิ่นย่างอ้อมเบิ่งซะก่อน จั่งค่อยขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง ฮะ ขึ้นไปอยู่ เดี๋ยว พญานาคก็มีทั้งพี่น้อง โอ้ พญานาคปั้นเป็นโต แต่ว่าหัวเป็นคนว่าซั่น
โอ้
พระอาจารย์อยู่นี่บ่ฝันดีบ่จ้า โอ้ อยู่บุรีรัมย์ โอ้ เขามาบอกว่างใดก่อจ้า เขามาบอกว่างใดก่อ โอ้ เพิ่นเขียนให้ 8 ตัวเดียวเด้พี่น้อง พระอาจารย์ลาวอยู่นี่ ลาวฝันคือยังว่ามี เขามาเขียนให้ 8 ตัวเดียว เลขรัฐบาลว่าซั่น แต่ว่าก็ลาวก็เป็นพระเนาะ ลาวก็บ่อยากเว้าปานใด เฮาก็จ้าสัมผัสเอา คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าได้ 8 ตัวเดียว เฮาก็คิดเอา แต่ว่าเลขวัดนี่ก็คือ 15 เพราะว่าทางป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์นี่ลาว ฝัน ลาวฝันที่เป็นจริง ลาวฝันปุ๊บ ลาวมาฮอดปั๊บ พ่อใหญ่อันที่ว่าลาวเฝ้าอยู่นี่ก็ถือรูปปู่ ถือรูปพระองค์ที่เพิ่นนี่ไปให้นางเลย นางก็ไห้วือเลย พอตั้งแต่เห็น นางก็ไห้เลยว่าฝันที่เป็นจริงคักว่าซั่นว่า
เมืองเพิ่นบ่อยากให้เฮากลับง่าย เพิ่นบดให้เฮา เพิ่นอยากให้เฮาย่างให้มันทั่ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันไหม เอาวายุสวัสดี FC หน่อยลูก
เนื้อที่ 54 ไร่
หืม
เนื้อที่ 54 ไร่
เนื้อที่ 54 ไร่
แม่น ถวาย 54 ไร่
ใส่เขาสวรรค์
อันนี้เขาสวรรค์ไปพุ่นเขตนรกพุ่น
เนื้อที่ 54 ไร่
พุ่นนรก
อันนี้มี อันนั้นมีเปรตน่ะนรก
เยอะจริง
อันนี้เขาสวรรค์ได้บัดนี้ สวรรค์ได้บัด
ประตูสู่สวรรค์
สวงสวรรค์ได้บัดนี้
พญานาคที่ว่าเป็น
สวรรค์ได้บัดไปเมืองนรกมา
พญานาคที่ว่าปู่เพิ่นบอกมาเบิ่งวังหันล่ะพี่น้อง
ปู่นาคายานาคี อลังการดีเนาะ อลังการงานสร้างในวัดนี่สุดยอดเลย
อย่าไป
คุณน่ะ ทั้งบุญก็เป็นมัน ทั้งบุญก็เขาเป็นนรก ทั้งบุญนรก
ว่าเฮาไปเบิ่งทางพุ่นบ่
ทั้งบุญก็เป็น ทั้งบุญสิเป็นนรก
ไปมาแล้วไม่ไปนะ
อันนี้เป็นพญานาค ทั้งบุญจะเป็นนรก
พญานาค
ทางนี้จะเป็นนรก วัดที่อลังการ วัดที่อลังการงานสร้าง ฝั่งนี้เป็นนรก
คือพ่อใหญ่น่ะเพิ่นบอกว่าซื้อเลขไว้เด้อ 15 ว่าซั่นพี่น้อง พ่อตาน่ะแล้วบอกซื้อ 15 ไว้เด้อว่าซั่น
ใช่ดอก ข่อยปล่อย 15 แล้ว
เพราะว่าบัดนี้ป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์ลาวมาฮอดปุ๊บ พ่อใหญ่ลาวก็ถือรูปปู่มาให้เลยแหม ถือรูปปู่มาให้ปุ๊บ ลาวก็น้ำตาพังยาวเลย ลาวไห้เลย
นี่เด้อ กินสุราหลาย อันนี้เป็นผู้พิการเนี่ยเขาถือตัวเป็นนิ้ว มีกิ๊ก กำมีกิ๊ก
อีหยังก่อจานโก้
กำมีกิ๊ก อันนี้กำดื่มสุรา
ใช้กำดื่มสุรา
นี่ดิ ดื่มสุรา มีกิ๊ก
อันนี้มีกิ๊ก
อันนั้นกำขาหมูคือหยังวะ อันนี้อิหยังนี่ กำตัดไม้ทำลายป่า กำโกหกตอแหลบุคคลอื่น อันนี้กำอิหยัง กำชนไก่
บอกพองมาเบิ่งแหน่หำ
กำค้ายาและเสพติด
บอกป๊อปปี้มาเบิ่ง
กำฆ่าตัวตาย หรือว่าฆ่าตัวตายตกนรกด้วยเนี่ย
ตกนรกแล้วเนาะค่ะ ตัวตายตกหม้อน้ำร้อน
กำกล่าวจ้าง กำกล่าวจ้วงจาบพระศาสนา กำดูหมิ่นสถาบันทั้งสาม โอ้ ถ้าผมก็มีตัว อันนี้เป็นเปรตเหมือนสูงๆ นี่
เปรตนั่นน่ะ
สูงๆ นี่เป็นเปรตแล้วติ โอ้ อลังการงานสร้างเนาะ ระวังเด้อเจ้าเด้อ ผีเด้อ ก็กำส้นไก่เจ้าระวังเด้อ เห็นว่ากำส้นไก่ กำส้นไก่ กำทำแท้ง นี่พญาไก่ นี่เป็นพญาไก่
พญาไก่จั่งใด เหยี่ยวบ่แม่นบ่
เป็นพญาไก่บ่
เหยี่ยวดอก เขาเอิ้นอีแร้ง
อีแร้ง พุ่น อีแร้ง คาบคน เห็นบ่พุ่น คาบคนเฮ็ดเกเดอยู่พุ่น คุณย่างไปทางพุ่นปะ คุณย่างไปทางพุ่นปะ มีปล่องออกอยู่ปะ
ไม่อยากเข้าไปอีก อยากกลัวแล้วว่า
อยากนี่ยัง
ว่ามีการไม่โต
เอาขึ้นลูก เอาขึ้น
อะไร กลัวอะไร ไม่ต้องกลัว มาลูกมา
กรรม กรรม เปรตผู้ทำบาปรอรับกรรม ท่านพญายม
พญายม
ผู้ใส่ร้ายพระสงฆ์ กรรมฆ่าปลา มันก็เป็นอาหารของสัตว์เนาะ ของคนเนาะ
ปลาก็เป็นอาหารของคนเนาะ
กรรมหยิบฉวยสิ่งของผู้อื่น
เออ
กรรมโกหกพูดเท็จ กรรมลักทรัพย์
เออ โกหกพูดเท็จนี่ปากสิจ้อมเขา
อันนี้กรรมฆ่าหนู ฆ่านก กรรมด่าตีพ่อแม่เป็นเปรตนี่ เปรต
เปรตตัวใหญ่ๆ หั่น หุ่น ลิ้นเฮ็ดเอดเลดเด้อหุ่นพี่น้อง ด่าตีพ่อแม่ ด่าพ่อด่าแม่ ตีพ่อตีแม่
อันนี้คือหยังนี่ อันนี้เพื่อนพระองค์ยังนี่
ใช่จ้ะ
ม่านเทพองค์นี้นี่ องค์อินทร์บ่นี่ยัง
เออ มันมีชื่อบ่
องค์คลอดลูก อันนี้ก็มักกะลีผลแม่นบ่นี่
เออ มักกะลีผล
แม่นบ่
แม่น
มักกะลีผลเนาะ